เกิดเหตุชุลมุนกลาง stream ของซินดี้ stream มาเป็นปีเพิ่งเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ครั้งแรกสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซินดี้999อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรื่องของเรื่องนั้นมันมีอยู่ว่าซินดี้อะ stream แล้วก็ตั้ง challenge ว่าเวลาไม่หมดไม่ลง stream จู่ๆก็เกิดเหตุการณ์คนรวยตีกันค่ะทุกคน Oh my god เหตุการณ์จะชุลมุนชุลกีขนาดไหนเชิญไปรับชมกันได้หลังโฆษณาค่ะ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า layer สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ทุกบูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน และกิจกรรมลับสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ ที่ศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop
รอเลี้ยวป่ะใช่ค่ะพี่เล่นหนูเล่นรอเลี้ยวป่ะเองแหละ เออ ไม่หนูไม่ได้โยนเนี่ยพี่ก็พี่เนี่ยพี่ไม่ฟังเนี่ยเออพี่อาดีพี่ ขอบคุณค่ะว้ายโอ๊ยอ๋อพี่อ๋ออ๋อไม่หนูไม่ได้หนู ไม่หนูไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์หนูเป็นคนดูปกตินะเอ้ยไม่ใช่หนูเป็นคนเล่นปกติค่ะ
จอยโดเนทมา 250 บาท ดูต่อเลยได้ไหม
แป๊บแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวขอคุยกับทีมงานแป๊บนะคะ อ๋อค่ะค่ะไม่หนูไม่ได้เป็นสตรีมเมอร์ค่ะ หนูเป็นผู้เล่นปกตินั่นแหละคืออย่างนี้ เมื่อกี้หนูเล่นลอเลี้ยวป่าค่ะแล้วทีนี้มันแบบ ไม่ก็หนูบอกว่าหนูไม่ได้โยนพี่ถามหนูก่อนไหมว่าทำไมหนูถึงต้องเล่นลอเลี้ยวป่าพี่ถามหนูก่อนไหมคือยังไงพอเห็นว่าเป็นฮีโร่ลอเลี้ยวป่าปุ๊บคือคิดว่าหนูโยนเลยเหรอ ไม่ได้โยนค่ะพอดีทีมมันไม่มีใครขอมาไงมันก็เลยต้องแบบเป็นลอเลี้ยวป่าไปเลยไงเออตัวเกมมันก็แบบล็อกเลยไงล็อกแบบล็อกกี้อ่ะเข้าใจปะ เกมนี้หนูเล่นอยู่นะเนี่ยเอาดีพี่หนูว่าตัวล้อเลี้ยวป่าเนี่ยมันสามารถเข้าไปอยู่ในโหมด top tier S Jungle ได้อยู่นะคะพี่ ไม่คือพี่อย่าไปยึดติดว่าแบบเมื่อก่อนแบบอะไรต้องเป็นฉลามต้องเป็นโทเซที่อะไรอย่างงี้มันก็คือพี่ทำอะไรแบบเดิมๆไงหนูว่าพิสูจน์ให้พี่ๆดูแล้วว่าลอเลี้ยวป่ามันมีอยู่จริงนะ <coughs> อุ้ย แล้วเพลงติดลิขสิทธิ์แฟตเลยว้ายว้ายว้ายเปลี่ยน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 น้องห้องเฮาเล่นเมดเลยเมื่อกี้มันมีไอ้น้องไอ้นี่ด้วยไงไอ้น้องหนึ่งด้วยไงหนูดูพี่สนุกมากขอบคุณค่ะจริงๆอ่ะที่แบบ พูดบ่นบ่นวินวินวยๆอันนั้นอรรถรสนะทุกคนชิลๆสนุกสนุกกันไป แต่ถ้าเขาคนดูสนุกก็
พี่บ่าว เอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
อุ๊ย ว่าสวัสดีค่ะคุณจอคุณจอยคุณจอนคุณจอยขอบคุณค่ะ
ผมเป็นพี่บ่าวผมแอบคันดาบเออ ผมชอบคันดาบเออผมแอบตดเออ
อะไรอ่ะ บวกเวลาเหรอขอบ
ลดเวลาให้พี่ซินดี้ไปพักค่ะ
ไว้ ว้าวแรงมาก คือมันดูสู้ชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอคะ <laughs> คือมันดูสู้ชีวิตขนาดนั้นเลยเหรอ อ้าวงั้นก็ออกดีรออะไรอ่ะ <laughs> แก เหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือ11 นาทีเองโอ้ยมันไม่ทันหรอกหนึ่งเกมอ่ะ มันไม่ทันหรอกหนึ่งเกมอ่ะเมาส์มอยเนี่ยโอ้โหแล้วดูดิวันนี้แบบแพ้แฟตอ่ะ เอาสกอร์ไหนขึ้นแอคหน้าช่องดีวะเนี่ยไม่มีอะไรให้แอคเลยเนี่ย วันนี้ยังไม่เล่นกับน้องหนึ่งเลยปะ ไม่ได้เล่นกับน้องหนึ่งเลยน้องหนึ่งมาเกิดแต่กับกู สงสารน้อง เฮ้ยแต่มันสองรอบแล้วปะเหมือนตอนไหนวะที่ไอ้น้องหนึ่งมันล้อเล่นอาญาปะแล้วพอแบบจังหวะไอ้น้องหนึ่งมันจะขึ้นไลฟ์อะแล้วมีพี่ใครไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะเขาโดนมาลดอะ แล้วเหลือเวลาหวบแบบ เหลืออยู่ติ่งเดียวอะฉัน อุ๊ย วายแรงมากไม่อ่ะหรอ
พลอยโดเนทมา
<laughs> คุณพลอยลดว่ะ
250 บาท ไม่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 อย่า
เอ อลดว่ะขอบพระคุณค่ะเหมือนเคยเห็นอยู่ในช่องแชท ใช้คุณพลอยรวยมากจริงก็ได้ก็ได้ก็ได้สร้างสร้างสร้าง ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เรื่องของใจฉันไง <laughs> เดี๋ยวส่งห้องให้ใหม่นะยายคุณ
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ฮะ ไม่ยอมนะคะ
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
ง่วง
ผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
ไม่ยอมนะคะ
อะไรเหรอ โอ้ย แรงมาก ขอบคุณค่ะ เอาแล้วเอาเหอะเอาเหรอ ไม่คือประเด็นคือฉันนะกำลังจะพิมพ์เลขห้องส่งให้ทีละคนอยู่เว้ยเมื่อกี้1 วันพันเรื่องศึกนี้ใครจะชนะเหรอ ขอบคุณนะคะอุ๊ย หุยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ๊ย โอ๊ยเริ่มเลยเหรอ
พลอยโดเนทมา 250 บาท
อุ๊ยคุณพลอยแรงมากอ่ะ โอ้ my god ฉันทำตัวยังไงกับเหตุการณ์นี้ ขอบคุณค่ะ อ่ะสร้าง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  วันวัน พี่เรา stream พี่ไม่
พี่บ่าวเอ้ย ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
อุ้ย สู้นะคะอีอี
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
เฮ้ย
ผมชอบคำด่า
ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณมากค่ะ พลอยจอย forever พลอยจอย ออกห้องอ่ะ ห้องแตกอ่ะ ฉันเล่น ID ลูกเพจให้เนี่ยฉันขโมยแต้มมาวาย อุ๊ย คุณนกไหนอีกอ่ะ
นกโดเนทมา 500 บาท
คุณนกไหนอีกอ่ะ
ไปต่อค่ะ
นกอยู่ข้างคนดูนะคะหรอนกไหนอ่ะคุณนกสวัสดีค่ะไม่คุณชื่อเลยไหนคุณไหนคือคุณนกคะ นกคุ้มลีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้อไหนคือพี่นกคะแล้วชื่อเหมือนพ่อซินดี้เลย น้องหนึ่งมายังลูกเร็วๆหัวใจ
พี่บ่าวผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคันดาบเออ
อะไรอ่ะนกเดี๋ยวเจอไก่ค่ะ
ผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
นกเดี๋ยวเจอไก่ค่ะ
ของจริงนะ ขอบคุณค่ะคุณไก่เอ้ยไม่ใช่ คุณจอยขอบคุณค่ะ อำลาแล้วป้า ดูเพื่อนคนอื่นด้วย คุณกัดเบลใครอีกคะเนี่ย ขอบคุณมากค่ะ น้องนั่งยังอยู่ไหมโลก <laughs> อ๋อ อะไรอีกอ๋อ ตกใจ จะนึกว่าฉันต้องออกห้องอีกแล้ว
นบโดเนทมา 249 บาท
โอ้ย
99 สตางค์
โอเคค่ะ
บวก
อ๋อนึกว่าจะต้องออกห้องอีกแล้ว เออ ขอบคุณค่ะอ๋อมีคุณมาสมทบทุนมาด้วยใช่ไหมโอเคโอเคตกใจเลยกำลังจะพับจอไปส่งเลขให้ยาย member ไง ส่งเลขห้องให้3 รอบแล้วอะอะไรมีใครอีกอะยายน้องหนึ่ง
พี่บ่าวเออผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
<coughs> อะไรอีกอะ
ลดเวลาค่ะ จุ๊บจุ๊บ
ขำน้ำตาไหลแล้วว่าหยุดเถอะ หยุดเถอะ นี่ไม่รู้ คุณน้อง เฮ้ย
นบโดเนทมา 1,000 บาท
โอ้โห
อาจจะยังนะไปต่อค่ะ
เฮ้ย โอ้ยน้ำตาจะไหลเดี๋ยว คุณนก คุณนกแรงมากคุณนก <coughs> โอเคค่ะ มาเอาใหม่ <laughs> โอ้ยอันนี้มันตลกจริงอ่ะแบบนี่ให้เลยอ่ะแล้วไม่คือประเด็นคือ
พี่บ่าวเออ
หา
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
ใครอะไรพี่บ่าวอะไรอีกแล้ว
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
อุ้ย
ฉันสู้นะคะ
ก็ช่างพ่อมันดิ แล้วยังไง
คือพี่เป็นสตรีมเมอร์ใช่ไหมคือใครอะบอกมาที มันคอนเทนต์จังวะไม่คือฉันส่งเลขห้องอยู่อย่างนั้นน่ะ สงสารน้องหนึ่งอะ โอ้ยอีกแล้วเหรออุ้ยคุณนก
นบเหนื่อยแล้วจอยหยุดเถอะ
คุณนกตัวจริงเกินพี่จอยจะมาไหมคะคือไม่ใช่อะไรคือแบบ หนูจะได้ส่งเลขห้อง <laughs> แล้วล่ะ โอเคค่ะมาค่ะน้องหนึ่ง
พี่บ่าวเออ
ไอ้
ผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่
เรามาจริง
ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
จอบเหนื่อยแล้วนบไปพักเถอะนะ
มอเด้อได้ขำจนน้ำตาไหลแล้วอ่ะ ซีรีส์เรื่องนี้ stream แล้วนะคะที่ TikTok อีกแล้วเหรอพี่นก โอ้ยพี่นกเวอร์มาก ฉันขอนั่ง ดูเชิงแป๊บหนึ่งนะผมไม่ใช่อะไรฉันน่ะจะได้ส่งเลขห้อง <laughs> จะได้สร้าง เลขห้องนี้เลยค่ะลูกมาด่วนด่วนด่วนเร็วเร็วเร็วอ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีชาวบ้านแดงด้วยนะ
พี่บ่าวเออผมเป็นพี่บ่าวใต้โย่ผมเป็นพี่บ่าวใต้ผมแอบคำด่าเออผมชอบคำด่าเออผมแอบตดเออ
เฮ้ย
ลดเวลาให้พี่ซินดี้คนสวยค่ะ
ในดิสยังมาพิมพ์บอกกับฉันอยู่เลยบอกว่าแม่แป๊บเข้าไม่ได้ ห้องมันอุ๊ยว้าย พี่นก
นบโดเนทมา 1,000 บาท
เออใช่น้องหนึ่งเออน้องหนึ่งหนูลองแบบแอปก่อนแบบแอปก่อนกูจะบ้าตาย <laughs> ได้คอนเทนต์หนึ่งแมทจีวันนี้ว่าคอนเทนต์จ้า 2202469เร็วเร็วเร็ว
แต่สงครามโดด่วนเนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวรอรับชมกันใน EP หน้า ถ้าหากเพื่อนๆดูกันมาถึงจุดนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อส่งกำลังใจกับซินดี้ เพื่อนๆที่เพิ่งแวะเข้ามาดูใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ซินดี้ต้องขอตัวไปก่อนก็ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเล่นเกมอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมเป็นตาแดงกันนะจ๊ะ แล้วเอาไว้เจอกับซินดี้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย